ทุกคน นี่คือเห็ดแครอทนะจ๊ะ เห็ดแครอท อุ้ยร้อน เราเอามาอบจ้ะ ย่างนั่นแหละ แล้วก็เฮาสิตำแจ่วเห็ดแครอท เรามาดูกันว่าตำออกมาแล้วมันจะเป็นแนวใดนะจ๊ะ ดูสิ อบบักพริก พี่น้อง สิไว้ถ้าตำแจ่วเห็ดแครอทจ้ะ นี่ เหลืองน่ากินขนาดเลยจ้ะ นี่คือเห็ดแครอทที่อบแล้ว แล้วก็เราก็อบพริก พริกเราจะตำใส่นี่จ้ะ ปลาป่นจ้ะพี่น้องจ้ะ เราไปดูกันมันสิแซ่บขนาดไหนจ้ะ จ้ะ ตำวันนี้ทุกคน ตำพริก อันนี้ก็จะเทเห็ดแครอทลงไปนะคะทุกคน เทเห็ดแครอทลง <coughs> ตำจ้ะ ตำจ้ะ <coughs> นี่ละจ้ะ ป่นเห็ดแครอท ซุปเห็ดแครอท ตำแจ่วเห็ดแครอทเป็นจั่งซี้จ้ะ เดี๋ยวสิไปลองซิมกันนะจ้ะว่ามันแซ่บไหมจ้ะ ไป สวัสดีจ้า มาบัดนี้มาซิมแจ่วเห็ดแครอทว่ามันสิเป็นแนวใด สิผ่านหรือบ่ผ่าน ซิมมาเด้อ แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง ออกคล้ายๆ คล้ายๆ ตำเห็ดขอไข่บ้านเฮาแหมจ้ะ ตำแจ่วเห็ดไข่แหม เข้าท่าอยู่เด้ คืออยู่เด้ เข้าท่าอยู่เด้ ตายแล้ว กินข้าวหมดกล่องแท้ๆ ไปเนี่ย มาพี่น้อง เห็ดหลายๆ สิได้ตำแช่ตู้ฟรีซไว้พี่น้อง มาเลยจ้ะ มา ผู้ใดบ่เคยกินลองเด้อจ้ะ หอมแซ่บอยู่ ตำใส่ <coughs> ตำใส่ปลาแห้งจักหน่อยจ้ะ หรือว่าปลาทู อิหยังสิมาจ้าบ้าง ใช่ เอาจ้ะ ต้องลองเด้อพี่น้อง แล้วแซ่บ